สวัสดียามเช้าทิ้งทุนอีกแล้วเหรอพี่ขาว เอาแม่หน้าบ้านทุกวันเลยเนาะ วายดิ สมานฉันท์ หรือเปล่า ฮ่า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  เอิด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  ฟันต้องแข็งแรงมากกันนะกุ๊บกับกุ๊บกับเลย ไปแย่งห่านกินต่อเร็ว อากาศร้อนๆเรามาหาอาหารปูนะครับ อาหารหอยดิ เชอรี่ นี่ครับอาหารปู หอย ของเรา ตอนนี้ก็ค่อยๆเด็ดมันไป แล้วเราก็เด็ดใส่ถุง ของฟรีทั้งนั้นครับจากธรรมชาติ เอาอย่ามากินหอยเขาโอ้โห ตายแล้ว หอยก็กินไม่ได้เลยไม่เอา ไป ไปไกลๆเลยฉันไม่รักแกแล้วไปเลย อันนี้เห็นไหมครับเห็นลูกหอยไหม เป็นลูกหอยของเรา ที่ถ่ายน้ำบ่อนะครับ ก็มีนิดหน่อย ไม่มากไม่น้อย แค่อยากทำ ขี่รถมาตลาด เห็นคลองแล้วก็อยากได้บัว อยากได้บัวกลับบ้าน นอนรอแล้วเข้าบ้านได้แล้วไปเย็นแล้ว แต่เก๋าจะไปทำงาน ไปเข้าบ้านกันแล้วไป เร็ว บ้านไป บ้านเลย ไป บ้านเลย ไปเลย เข้าบ้านเลย เย็นแล้ว เขาจะไปทำงานแล้ว มาเร็วตุ้ม มาเร็ว ตุ้ม